สวัสดีค่ะนัตตี้นะคะ วันนี้ดี้ก็มีรถอีกรุ่นหนึ่งค่ะ ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ จากค่าย Great Wall Motor อย่าง ORA Good Cat คันนี้ค่ะ แล้วก็คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าจัดเต็มมาก ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบชุดเครื่องเสียงนะคะ เพิ่มเติมในส่วนของแผ่น damp แล้วก็รวมถึงกล้องบันทึกด้วยค่ะ ค่อยๆ ตามมาดูกันว่าคันนี้ติดตั้งอะไรบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ตัว front เนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยน front เลยค่ะ ก็คือจะใช้เป็น Head Unit เดิมๆติดรถมาเลยนะคะ เปลี่ยนอย่างแรกเลยก็คือในส่วนของลำโพงคู่หน้าแล้วก็ลำโพงคู่หลังค่ะ คันนี้เองลำโพงคู่หน้าเนี่ยตำแหน่งเดิมๆของรถเลยนะคะ ก็จะเป็นลำโพงแยกชิ้นสองทาง เสียงกลางของเขาเนี่ยก็จะติดตั้งไว้ที่บริเวณบานประตูตรงนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนลำโพงคู่ใหม่ค่ะ แต่ว่าติดตั้งในตำแหน่งเดิมๆของรถเลยค่ะ ใช้เป็นของ Pioneer นะคะ รุ่น High Res Series ด้วย เสียงกลางก็ติดตั้งบริเวณนี้ค่ะตำแหน่งเดิมของรถบริเวณบานประตูทางด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของเสียงแหลมนะคะ คันนี้เองเนี่ยตำแหน่งในการติดตั้งตัว tweeter เขาเนี่ยตำแหน่งเดิมๆเลยนะคะ ก็คือติดตั้งไว้ที่บริเวณเสา A ค่ะ เราก็เปลี่ยน tweeter ตัวใหม่ติดตั้งในตำแหน่งเดิมๆของรถบริเวณนี้เลยค่ะ ถัดมาค่ะกับคู่หลัง คันนี้เอง ORA Good Cat นะคะลำโพงคู่หลังของเขาเนี่ยติดตั้งไว้ที่บริเวณบานประตูทางด้านล่างตำแหน่งนี้นะคะ เป็นลำโพงรวมชิ้น เราก็เปลี่ยนคู่ใหม่ค่ะเป็นของ Pioneer รุ่น High Res Series เช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นลำโพงรวมชิ้น ติดตั้งแทนช่องเดิมของรถตรงนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะ เพิ่มเติมในส่วนของเสียงเบสเนี่ยเราก็ได้เพิ่มเติมในส่วนของตัว sub box เลือกใช้เป็นของ Prism นะคะ รุ่น เอส คิว แปดแปด ดี เอส พี ด้วยค่ะ sub box ตัวนี้นะคะไฮไลท์ของเขาเลยคือเขายังมี ดี เอส พี ในตัวสามารถปรับจูนได้ทั้งตัว sub เอง แล้วก็ลำโพงกลางแหลมคู่หน้าแล้วก็คู่หลังด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ต้องบอกว่าใส่ไปแล้วก็ครอบคลุมมากๆเลยคือให้ทั้งเสียงเบสนะคะแล้วก็ทำให้เราปรับจูนความถี่ลำโพงคู่หน้าคู่หลังทำให้บรรยากาศในการฟังในรถของเราเนี่ยเหมือนเข้าไปฟังอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆมากยิ่งขึ้นได้ด้วยค่ะ ตัว sub box เองนะคะเราก็จะติดตั้งไว้ที่บริเวณใต้เกะผู้นั่งทางด้านซ้ายตำแหน่งนี้เลยค่ะ กินพื้นที่การติดตั้งเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ ตรงขอบขอบที่เห็นตรงนี้นะคะ ทางเรา Rocket Sound เราก็จะออกแบบเป็นแผงสำหรับครอบตัว sub ค่ะ ใช้วัสดุก็คือเป็นหนังที่มีสีแล้วก็ texture ใกล้เคียงกับตัวรถเดิมมากๆ ติดตั้งลงไปแล้วนะคะ ก็จะเก็บงานดูเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ ถัดมานะคะ นอกจากในเรื่องของระบบเสียงคันนี้เองยังได้เพิ่มเติมในส่วนของแผ่น damp ด้วยค่ะ ติดตั้งแผ่น damp ไว้ที่บริเวณบานประตูทั้ง สี่ บานเลยนะคะ แต่ละบานติดตั้งถึง สอง ชั้นเลยค่ะ การติดตั้งแผ่น damp ที่บริเวณบานประตูนะคะ ก็จะช่วยกั้นห้องให้เวลาลำโพงถ่ายทอดเสียงออกมาเนี่ยไม่มีการ loss แผ่น damp นะคะยังมีคุณสมบัติในเรื่องของการช่วยลดความร้อน การทำให้โครงสร้างรถเดิมของคุณแข็งแรงขึ้น แล้วก็ช่วยลดเสียงรบกวนต่างๆด้วยค่ะ แล้วก็คันนี้พิเศษเพิ่มเติมเสริมขึ้นไปอีกค่ะ ยังได้ติดตั้งในส่วนของตัว Memory Foam เอาไว้ด้วยนะคะ เวลาลำโพงถ่ายทอดเสียงออกมาก็แทบจะไม่มีการ loss เลย แล้วก็ลำโพงสามารถถ่ายทอดเสียงออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ เพิ่มเติมนะคะในส่วนของระบบความปลอดภัยคันนี้ก็จัดเต็มเลยค่ะ เราได้ติดตั้งกล้องบันทึกของ Digital Research เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ เพิ่งออกมาปลายปีที่แล้วเองกับ เก้าสองห้าศูนย์ ดับเบิลยู นะคะ รุ่นนี้เป็นตัวท็อปด้วยค่ะ บันทึกภาพได้คมชัดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย ตัวหน้าจอนะคะ เราจะติดตั้งไว้ที่ด้านหลังของกระจกมองหลังค่ะ ติดตั้งซ่อนเอาไว้สำหรับคนขับนะคะ เวลาขับรถเนี่ยก็จะไม่บังทัศนวิสัยใด ๆ ในการขับขี่เลยค่ะ แล้วก็ตัวกล้องรุ่นนี้เนี่ยบันทึกภาพได้คมชัดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันชดเชยแสงนะคะทำให้เราสามารถมองเห็นภาพได้คมชัดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยค่ะ สามารถมองเห็นป้ายทะเบียนข้างหน้าได้อย่างชัดเจน แล้วก็เขาคงทนทนทานแน่นอน เพราะว่าถูก test ทดสอบมาแล้วว่าสำหรับใช้ในรถยนต์โดยเฉพาะ แล้วก็ทนทานต่อความร้อนแล้วก็แรงสั่นสะเทือนด้วยค่ะ ตัวหน้าจอเองนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ค่ะว่าจะให้เขา display ภาพจากกล้องหน้าเท่านั้น หรือว่ากล้องหลังอย่างเดียว หรือว่าจะ display พร้อมกันทั้งภาพจากกล้องหน้ากล้องหลังก็ทำได้ด้วยค่ะ แล้วก็หากเราขับรถไปไหนเกิดเหตุการณ์บางอย่าง เราต้องการดาวน์โหลดภาพหรือว่าวิดีโอในช็อตนั้นๆมาเก็บไว้ในโทรศัพท์แล้วก็ playback ก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ทำได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ค่ะวันนี้ก็เป็นอีกระบบชุดเครื่องเสียงสำหรับรถ ORA Good Cat ที่ตี้เอามาฝากทุกคนกันนะคะ ก็สำหรับคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านค่ะ ได้รถคันนี้มานะคะ ก็อาจจะยังรู้สึกว่าฟังไปแล้วเสียงที่รถเดิมให้มาเนี่ยอาจจะยังตอบโจทย์ได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ทางเรา Rocket Sound เราก็สามารถหาระบบชุดเครื่องเสียงที่ตอบโจทย์คุณลูกค้าได้ค่ะ ในทุก ๆ ความต้องการเลย หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของเสียงเพลงนะคะ หรือว่ามองหาความบันเทิงอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัย อย่างเช่นกล้องมองหลังหรือว่ากล้องบันทึกก็สามารถปรึกษามาที่เราค่ะ Rocket Sound เราก็อยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหก นะคะ ติดต่อมาได้ทุกๆวันเลยค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่ง ทุ่ม หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line at s i Rocket Sound แล้วก็ YouTube Rocket Sound Channel หรือว่าจะโทรมาก็ได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า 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 ค่ะ คลิปนี้ชอบยังไง subscribe ให้ตี้นิดนึงนะคะ มีอะไรดีๆตี้มาฝากใหม่วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ